เช็ดเค204 sub แล้วโว้ย เย้
It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock. Open up the door, it's real. With the non-stop, my box stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you get it. Damn right, and I do it again.
สนับสนุนโดย TT Channel อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ให้เขากันด้วยนะครับ เย้ โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยครับ ผม FRAME KunG หรือนาย FRAME KunG ครับวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.0 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาฉลอง 200 Subscribe ของผมนะครับ เย้ฮ่าฮ่าฮ่าเรา 200 Subscribe แล้วเราก็ต้องมาฉลองกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราชมก่อน 200 Subscribe นะครับ โอเคครับ ก็มีกิจกรรมดีๆรออยู่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ฉลอง 200 Subscribe ผมจะสุ่มโปรโมท 3 Channel ดูเพียงแค่คอมเมนต์ใต้คลิปว่า #200 sub เฟรมสุดหล่อ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ เย่ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหน ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ 200 ซับแล้วนะครับ เย้ โอเคครับ บาย